สวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้บอยอดกำลังเดินทางนะครับกับ กรุงเทพมหานครนะซึ่ง ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถอยู่เดี๋ยวบอยอดจะ ถ่ายภาพถนนนะครับที่อยู่ใน ต่างจังหวัดนะครับประเทศไทยว่ามีความสวยงามอย่างไรเพราะว่าบอยอดเองนะครับ ได้มีโอกาสนะครับนั่งข้างหน้าเลยนะครับนะ นั่งข้างหน้าเลยโอ้โหวันนี้ถือว่า โชคเข้าข้างบอยอดจริงๆบอยอดจะได้ชมถนนนะครับต่างจังหวัดแบบเต็มๆแล้วก็จะถ่ายนะครับ ภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูว่า จะมีความสวยงามขนาดไหนท่านผู้ชมเดี๋ยวบอยอดจะ พาทุกคนไปกันเลยครับ ตอนนี้บอยอดก็ออกมา จากบขสนครพนมนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆนะครับสักประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกานะครับนะ แต่ว่าห้าโมงเย็นนั่นเองท่านผู้ชมนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับโอ้โหนะครับภาพบรรยากาศที่ ต่างจังหวัดของประเทศไทยนะครับคือจังหวัดนครพนมนะซึ่งฝั่งตรงข้ามกับ บ้านบอยอดเองท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบอยอดจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ โอ้โหนะครับนี่คือถนนในต่างจังหวัดนะครับ นะ ในต่างจังหวัดของประเทศไทยครับนะครับ โอ้โหนะครับ มีถนนไปกลับนะครับคือเส้นไปก็ไปอย่างเดียวนะครับ สองเลนท่านผู้ชมเนาะ ไปกลับสองเลนเป็นสี่เลนครับ โอ้โห ครับฝั่งนู้น นะ นี่คือตามชนบทนะครับประเทศไทยนะ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ บางคนอาจจะคิดถึงบ้านนะครับพี่น้องนะ บางทีไปทำงานนะครับในต่างแดนโอ้อยากเห็น จังหวัดบ้านเกิดนะครับบอยอดก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับนี่คือจังหวัดนครพนมนะท่านผู้ชมเนาะ ก็บอยอดก็เดินทางนะครับเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ บ่าวยอดก็จะลงอยู่ที่รังสิตนะครับฟิวเจอร์รังสิตนะเพื่อไป ต่อรถเข้าปทุมธานีนะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับถนนโอ้โหภาพบรรยากาศดีมากท่านผู้ชมเนาะ นะครับแสงตะวันนะครับดูครับท่านผู้ชมโอ้โห นะ นี่คือ ภาพบรรยากาศนะครับที่ไม่ใช่ภาพ เอ ไอ นะครับ นี่คือภาพจริงๆนะโอ้โหอยากให้ทุกคนได้ดูครับ ตอนนั้นโอ้ฝั่งนู้นก็สร้างใหม่นะครับนี่แหละครับ คือการพัฒนานะครับนะพัฒนาไปแบบไม่หยุดยั้งนะครับนี่คือประเทศไทยนะ แน่นอนว่าบางคนไม่เคยมาจริงๆนะครับนะ แม้แต่คนไทยเองนะครับนะแม้แต่พี่น้องคนไทยเองบางคนก็อาจจะไม่เคยมาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับบ่าวยอดเก็บภาพบรรยากาศนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับ สวยมากท่านผู้ชมเนาะ ก็มีรถสัญจรกันปกตินะครับนะ อยากให้ทุกคนได้ดูครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับโอ้โห นะครับ นี่ครับ นี่คือถนนต่างจังหวัดนะครับนะ ต่างจังหวัดนะครับ นะ โอ้โห แน่นอนว่าการสร้างถนนในประเทศไทยเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเป็นมาตรฐานแบบเดียวกันนะครับ แต่อาจจะเรื่องเลนนะครับ หรือว่าถนนหลายเลนเนี่ยก็แน่นอนมันก็ไม่เหมือนในกรุงเทพมหานครนะ แต่ว่าบอยอดเชื่อเหลือเกินในการสร้างถนนดูท่านผู้ชมเนาะใหม่ๆเลยนะ มาตรฐานแบบเดียวกันแน่นอนท่านผู้ชมเนาะนี่ครับ มีการตรวจสอบนะครับ มีการ ไอ้ทำทุกอย่างก็มีการตรวจสอบมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูแลก็เวลาผลงานออกมาท่านผู้ชมดูครับนี่ครับ ก็จะมีความโปร่งใสแล้วก็ ถนนสวยแบบนี้เลยท่านผู้ชมเนาะ บ่าวยอดก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ถนน ที่สวยๆกับวิวธรรมชาติธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะ อยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่คือถนนต่างจังหวัดนะครับนะ ซึ่งไม่ได้ตัดต่อจากภาพ เอ ไอ นะครับ อันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศงานสดๆเลยนะครับนะ โอ้โห มีรถนะครับ ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นช่วงเลิกงานนะครับท่านผู้ชมนะห้าโมงเย็นนะ เกือบหกโมงก็ เดินทางกลับบ้านนะครับท่านโอ้โห นี่ครับ สวยไหมครับเนาะโอ้โห นะท่านผู้ชมเนาะ มีรถนะครับโอ้โห บรรยายให้ทุกคนดูนะครับนู่นนู่นครับ ถนนนะครับเนาะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็รอไฟแดงนะครับนะ ไฟแดงนะ นี่ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ บ่าวยอดก็ ในการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพบ่าวยอดจะถ่ายประมาณ สองถึงสาม อี พี ให้ทุกคนได้ดูนะครับนะ คือแน่นอนว่าการเดินทางนะครับเนาะ ในการสัญจรแต่ละที่นะครับไม่เหมือนกันนะครับเนาะ อย่างบ้านบ่าวยอดเองนะครับ ก็ถามว่า ไม่ใช่ตัวเมืองเวียงจันทร์หรือตัวเมืองปากเซเนี่ยก็ หาดูยากนะครับ ถนนที่ดีๆ แล้วก็ถนนที่หลายเส้นแบบนี้นะครับเนาะอันนี้ฝั่งฝั่งบ่าวยอดอยู่นะครับสี่เลนนะครับเนาะ ฝั่งนู้นอีกนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกครับทุกผู้ชมคือ ถนนสวยจริง ๆ นะครับ อยากถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ครับไฟเขียวแล้วครับท่านผู้ชมนะนี่ครับ บ่าวยอดเองนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ภาพบรรยากาศจริง ๆ นะครับนะ ซึ่งไม่ใช่ภาพ เอ ไอ แน่นอนท่านผู้ชมนะ ภาพบรรยากาศจริง ๆ แน่นอนนะ บ่าวยอดได้มีโอกาสนะครับ โชคดีวันนี้นะครับ ได้อยู่ข้างหน้านะครับนะ ได้อยู่ข้างหน้าและชั้นสองข้างบนนะครับนะ ค่าตั๋วเดินทางนะท่านผู้ชมก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับนะ นี่ครับ โอ้โหนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับนะ คือบอยอดอยู่อยู่ฝั่งซ้ายมือท่านผู้ชมเนาะก็ถนนก็จะมีฝั่งซ้ายมือนี่มีสามเลนนะครับ ฝั่งนู้นมีสามเลนนะเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับวิวธรรมชาติสวยๆนะครับต่างจังหวัดอยู่ในชนบทนะครับนะนี่แหละครับ ในการพัฒนานะครับของประเทศไทยนะพัฒนาจริงๆนะครับนะนะนี่ครับโอ้โหนะครับหลายคนอยากให้บอยอดถ่ายภาพบรรยากาศถนนอยู่ต่างจังหวัดประเทศไทยให้ดูหน่อยนะครับนะซึ่งหลายคนไม่ได้มีโอกาสนะครับกลับบ้านเกิดเมืองนอนนะครับแน่นอนว่าประเทศไทยเนี่ยมีหลายจังหวัดมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะท่านผู้ชมเนาะทางภาคอีสานนี่ก็ถือว่าโดดเด่นขึ้นมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมต่างๆนะนี่ครับท่านผู้ชมนะไฟแดงนะครับไฟแดงนี่แหละถนนก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะท่านผู้ชมเนาะมีฝั่งนั้นมีกี่เลนนะครับสี่เลนเนาะบางช่วงก็สามบางช่วงก็สี่เลนนะนะครับอยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่คือการเดินทางของแรงงานลาว Channel นะครับนะสามารถเข้ามาติดตามแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้บอยอดได้มีโอกาสนะทำคลิปนำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกดแชร์หนึ่งกดไลค์นะครับถ้ามีเวลาว่างมากกว่านั้นก็สามารถดูโฆษณาให้บอยอดได้นะครับหรือว่า เอฟ ซี ที่มีน้ำใจก็สามารถกด Super Thanks ได้นะครับนะโอ้โหนะครับเนาะวันนี้ก็จะให้ภาพบรรยากาศนะครับบรรยายนะภาพบรรยากาศที่ธรรมชาติธรรมชาตินะครับนะโอ้โหท่านผู้ชมนะครับนี่นี่ครับโอ้โหนะครับสวยงามมากท่านผู้ชมเนาะนี่ครับโอ้โหวิวธรรมชาติสวยๆนะครับถนนต่างจังหวัดนะครับนะตอนนี้บอยอดยังอยู่จังหวัดนครพนมอีกนะครับนะบอยอดจะถ่ายเป็น อี พี ไปนะครับในช่วงระหว่างแต่ละจังหวัดเนาะถ้าหากถึงจังหวัดสกลนครบอยอดก็จะถ่ายอีก อี พี หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะนะบอยอดก็จะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเนาะภาพบรรยากาศสวยๆเก็บเรื่อยๆนะครับนะโอ้โหนี่นะครับนะโอ้โหอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่ครับถนนนะครับสวยมากท่านผู้ชมนะตอนนี้ไฟแดงติดไฟแดงนะครับนะนู่นครับอยู่ในป่าทุกคนอยากให้ทุกคนดูนะครับเนาะความเป็นเอกลักษณ์นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นในป่าแล้วก็ถนนไปทุ่งนานะแน่นอนว่าส่วนมากก็จะเป็นถนนที่เป็นถนนคอนกรีตถนนลาดยางนะครับผู้ชมนะก็อยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูซึ่งบอโบ้นะครับเป็น บุคคลอันดับหนึ่งเลยนะครับที่รีวิวถนนนะครับเพื่อนบ่ยอดนะครับเขาก็มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดบ่อยๆก็ได้ถ่ายถนนนะครับ บ่ยอดเองก็เหมือนกันนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับถ่ายทอดเรื่องราวนะครับที่หนุ่มลาวนะครับได้มาเจอถนนไทยก็ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะครับอยู่ในชนบทนี่ครับนี่ครับนี่นี่ไม่ใช่ภาพ เอ ไอ นะครับนี่นี่เป็นภาพบรรยากาศจริงนะครับเนี่ยโอ้โหนะครับ แน่นอนว่าเอกลักษณ์นะครับใน ประเทศไทยนะครับนั่นก็คือสีเหลืองนะครับ แสดงถึงพระมหากษัตริย์นะครับแสดงถึง ความมีจิตสำนึกนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมนะนี่ครับแน่นอนว่าทุกพื้นที่นะครับอยู่ในประเทศไทย สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือเกาะกลางถนนนะครับเพื่อเวลาอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นมีรถไฟฟ้านะครับที่เป็นลอยฟ้านะก็ สามารถที่จะตั้งได้เลยนะครับนี่คือเอกลักษณ์ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้บ่าวยอดก็จะถ่ายประมาณสิบห้านาทีนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห กลางคืนนะท่านผู้ชมนี่นะ กลางคืนนะครับโอ้โหกับภาพบรรยากาศ ใกล้มืดแล้วท่านผู้ชมเนาะ นี่ไม่ใช่ภาพ เอ ไอ นะครับกล้องบ่าวยอดอาจจะไม่ดีก็ขอโทษขออภัยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะ โอ้โหท่านผู้ชม วิวนี้วิวนี้ครับสวยมากท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหช็อตนี้บ่าวยอดจะตัดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะช็อตนี้สวยมากท่านผู้ชมเนาะนี่ครับสองเลนไปกลับนะครับนะ ไม่มีรถสวนมาแน่นอนท่านผู้ชมนะ โอ้โห ตอนนี้บ่าวยอดยังอยู่ใน จังหวัด นครพนมอยู่นะครับนะ ยังอยู่จังหวัดนครพนมอยู่ครับเดี๋ยวถึงสกลนครนะครับนะบ่าวยอดก็จะถ่ายอีก อี พี หนึ่งนะครับถ้าไม่มืดถ้าสามารถถ่ายได้ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ นะ สามารถทุกคนที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ โอ้โหท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับนะ นี่ไม่ใช่ภาพ เอ ไอ นะครับ นะ
เสียแมนกระยามาไฟเสียเสีย
โอ้โห ท่านผู้ชมนะ